ศาลพระภูมิร้างกลางป่า ต้นฤดูร้อนที่ความแห้งแล้งเริ่มคืบคลานเข้าสู่ผืนป่าดิบชื้นแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ทีมสำรวจของนายจ้างเอกพล ผู้รับเหมามือฉมัง ถูกว่าจ้างให้มาสำรวจเส้นทางเพื่อตัดถนนสายใหม่ เข้าสู่พื้นที่สัมปทานป่าไม้ ซึ่งจำเป็นต้องรื้อถอนสิ่งกีดขวางทุกอย่างที่อยู่บนเส้นทางที่กำหนดไว้ ทีมของเอกพลประกอบด้วย ธงชัย หัวหน้าคนงานผู้มีประสบการณ์และเชื่อในเรื่องลี้ลับ สมศักดิ์และบรรจง สองคนงานหนุ่มที่มักจะทำตัวห่ำหามและชอบท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอกพลเป็นคนที่มีเหตุผลและไม่เชื่อในเรื่องผีสาง เขาเชื่อมั่นในอำนาจของเครื่องจักรและความก้าวหน้าทางวิศวกรรม ในวันที่3ของการสำรวจ ขณะที่พวกเขาใช้เครื่องมือวัดพิกัดอยู่กลางป่าลึก ธงชัยก็หยุดชะงัก สายตาของเขามองไปยังพุ่มไม้หนาทึบที่อยู่เบื้องหน้า ตรงนั้นมีอะไรนะ ธงชัยพูดเสียงเบา ทุกคนเดินตามธงชัยเข้าไปดู และสิ่งที่พวกเขาพบก็ทำให้ทุกคนรู้สึกเย็นวาบไปถึงสันหลัง มันคือศาลพระภูมิร้างที่ถูกทิ้งไว้กลางป่าลึก ศาลนั้นเก่าแก่มากจนแทบจะผุพัง ตัวศาลทำจากไม้แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง แต่ถูกปกคลุมไปด้วยตะไคร่น้ำและมอสจนเกือบมิด รั้วศาลพังทลายลง ตัวเรือนเอียงกระเท่เร่ราวกับรอวันล้มลงมา ภายในศาลมีรูปปั้นตายายที่ศีรษะหลุดออกจากบ่า และมีเศษผ้าสีแดงซีดๆผูกติดอยู่กับเสาศาล บรรยากาศรอบๆศาลนั้น เย็นเยือกเยือกผิดปกติ แม้ว่าจะเป็นช่วงกลางวันแสกๆและไม่มีแสงแดดส่องถึงตรงบริเวณนั้นโดยตรง มันคือความเงียบที่หนักอึ้งและเต็มไปด้วยพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น ทำไมถึงมีศาลพระภูมิอยู่กลางป่าลึกขนาดนี้วะ สมศักดิ์พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงกึ่งตกใจกึ่งท้าทาย ธงชัยรีบกระซิบเตือน อย่าพูดไม่ดีนะศักดิ์นี่มันศาลเจ้าที่ต้องให้ความเคารพ แต่เอกพลกลับมองศาลนั้นด้วยสายตาที่ว่างเปล่า และวิเคราะห์ตามหลักการทางวิศวกรรม ดูจากพิกัดแล้วศาลนี้อยู่บนเส้นทางที่เราต้องตัดผ่านพอดี เราต้องรื้อถอนมันออกไป คำพูดของเอกพลทำให้ธงชัยตกใจ ไม่ได้นะครับนายช่างศาลเจ้าที่แบบนี้จะไปรื้อถอนได้ง่ายๆยังไง ต้องทำพิธีขอขมาอย่างถูกต้อง ต้องอัญเชิญดวงวิญญาณออกไปก่อน ไร้สาระธงชัย เอกพลตอบอย่างเย็นชา ฉันไม่เชื่อในเรื่องผีสาง พวกนั้นเป็นแค่ไม้เก่าๆที่ผุพังตามธรรมชาติ เราจะใช้รถแบ็คโฮมาดันออกไป แล้วก็เดินหน้าทำงานต่อ สมศักดิ์กับบรรจงที่อยู่ในวัยคะนอง ได้ยินดังนั้นก็ยิ่งได้ใจ สมศักดิ์เดินเข้าไปใกล้ศาลพระภูมิ แล้วใช้เท้าเตะที่เสาศาลเบาๆ เฮ้ย ท่านเจ้าที่ ถ้ามีจริงก็ออกมาสิโว้ย พวกกูจะรื้อศาลแล้วนะ ออกมาขวางได้เลย สมศักดิ์ตะโกนท้าทาย ทันใดนั้นเอง ลมก็พัดมาอย่างแรงผิดปกติ ทั้งที่ป่ารอบข้างเงียบสนิท กิ่งไม้แห้งขนาดใหญ่ที่ห้อยอยู่เหนือศีรษะของสมศักดิ์ก็หักลงมา ครื้อ กิ่งไม้ขนาดใหญ่หล่นลงมากระแทกพื้นห่างจากศีรษะของสมศักดิ์ไปแค่เพียงคืบเดียว สมศักดิ์ถึงกับหน้าซีดเผือด ยืนตัวแข็งทื่ออย่างไม่เชื่อสายตา เห็นไหมศักดิ์ ฉันบอกแล้วว่าอย่าลบหลู่ ธงชัยดึงแขนสมศักดิ์ให้ออกห่างจากบริเวณนั้น แต่เอกพลกลับตีความเหตุการณ์นั้นเป็นแค่เรื่องบังเอิญทางธรรมชาติ ลมพัดแรง กิ่งไม้ผุ ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย อย่าเสียเวลา พวกเราถอยออกมาก่อน พรุ่งนี้ฉันจะสั่งรถแบ็คโฮมาเคลียร์พื้นที่เอง ในคืนนั้น ขณะที่ทุกคนนอนหลับอยู่ในเต็นท์ที่พัก เอกพลรู้สึกว่าตัวเองไม่สบาย เขาเหงื่อแตกพลั่ก ทั้งที่อากาศไม่ได้ร้อนอับอ้าว ขณะที่เขากำลังจะผล็อยหลับไป เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากนอกเต็นท์ มันคือเสียงของไม้ที่กำลังถูกถูไถอย่างช้าๆ แต่แล้วเสียงนั้นก็เปลี่ยนไป มันกลายเป็นเสียงของคนที่กำลังเดินไปมารอบๆเต็นท์ของเขา และเสียงนั้นมีลักษณะแปลกประหลาด คือเสียงเดินเพียงเท้าข้างเดียว เสียงกระแทกเท้าหนักๆ สลับกับเสียงลากเท้าที่ไม่สมบูรณ์ ตึง แควก ตึง แควก เสียงนั้นดังวนเวียนอยู่รอบเต็นท์ของเขาซ้ำไปซ้ำมา และที่น่าขนลุกที่สุดคือ เขาได้ยินเสียงกระซิบที่แหบแห้งและเย็นเยียบ ดังแทรกเข้ามาในเสียงเดินนั้น เจ้าจะมารื้อเรือนข้าหรือ เจ้าหนุ่ม เอกพลที่เคยไม่เชื่อในเรื่องผีสาง ตอนนี้รู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง เขาไม่กล้าเปิดซิปเต็นท์ออกไปดู เขาทำได้แค่ภาวนาให้รุ่งสางมาถึงโดยเร็ว วิญญาณเจ้าที่แห่งศาลร้างได้เริ่มทวงคืนความยุติธรรมแล้ว และเอกพลคือเป้าหมายแรกของการอาฆาตนี้
เมื่อรุ่งเช้ามาถึง เอกพลออกมาจากเต็นท์ด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวและเหนื่อยล้า เขาไม่ได้เล่าเรื่องที่เขาได้ยินเมื่อคืนให้ใครฟัง แต่ความมุ่งมั่นที่จะกำจัดศาลพระภูมิร้างนั้น กลับทวีคูณขึ้น เขารู้สึกว่าการรื้อถอนศาลนั้นเป็นเรื่องของการต่อสู้ระหว่างความเชื่อของเขากับสิ่งที่เขาได้พบเจอ วันนี้เราจะเคลียร์พื้นที่ เอกพลสั่งเสียงเฉียบขาด สั่งรถแบ็คโฮมาที่พิกัดที่เราทำเครื่องหมายไว้ทันที ธงชัยพยายามทักท้วงอีกครั้ง นายช่างครับ ขอร้องเถอะครับ เราทำพิธีหน่อยเถอะ แค่จุดธูป9ดอกบอกกล่าวท่านก็ยังดี ไม่จำเป็นธงชัย เอกพลปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง ความเชื่อเหลวไหล พวกเรามาทำงานให้สำเร็จ เมื่อรถแบ็คโฮขนาดใหญ่มาถึง เอกพลสั่งคนขับให้นำรถเข้าประจำตำแหน่งที่ศาลพระภูมิร้างตั้งอยู่ คนขับรถแบ็คโฮเป็นชายหนุ่มที่ไม่ได้รู้เรื่องราวหรือตำนานของป่าแห่งนี้ เขาแค่ทำตามคำสั่ง เอกพลยืนมองดูด้วยความรู้สึกที่ตื่นเต้นและกังวลไปพร้อมๆกัน เขาอยากเห็นการพิสูจน์ว่า ผีสางเทวดาไม่มีอยู่จริง และเครื่องจักรที่มนุษย์สร้างขึ้น สามารถทำลายความเชื่อโง่ๆได้ทั้งหมด เมื่อแขนของรถแบ็คโฮถูกยกขึ้น และเลื่อนเข้าใกล้ศาลพระภูมิร้าง ทันใดนั้นเอง ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นอีกครั้ง รถแบ็คโฮที่กำลังทำงานอยู่ดีๆ ก็ดับเครื่องลงทันที คนขับพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เครื่องยนต์ไม่ตอบสนองใด ๆ เลยราวกับถูกตัดวงจรไฟฟ้า เป็นอะไรนะ เอกพลตะโกนถาม คนขับรถแบ็คโฮเหงื่อแตกพลั่ก ไม่รู้ครับนายช่างเครื่องมันดับเอง ระบบไฟฟ้าน่าจะมีปัญหา เอกพลเริ่มรู้สึกหงุดหงิด ไม่เชื่อว่าเครื่องจักรที่เพิ่งตรวจสภาพมาจะเสียกระทันหัน เขาพยายามมองหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย แต่หาคำตอบไม่ได้ ให้คนงานเอามาลงมา ฉันจะทำเอง เอกพลตัดสินใจที่จะลงมือเอง เขาปีนขึ้นไปบนรถแบ็คโฮด้วยความโกรธ เอกพลพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้ง แต่ก็ยังคงเงียบสนิท ทันใดนั้นเอง เอกพลก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเป่าลมเย็นๆเข้าที่ข้างหูของเขา แล้วเสียงกระซิบที่แหบแห้งและเย็นยะเยือกนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าไม่ใช่เจ้าของเรือน จะมารื้อเรือนข้าได้อย่างไร เอกพลตกใจจนตัวแข็งทื่อ เขาพยายามเอามือปิดหู แต่เสียงนั้นยังคงดังชัดเจนอยู่ในห้วงความคิดของเขา ด้วยความโกรธและอับอายต่อหน้าคนงานทั้งหมด เอกพลตัดสินใจที่จะไม่ใช้เครื่องยนต์ แต่เขาใช้กำลังทั้งหมดที่มีอยู่เหวี่ยงแขนของรถแบ็คโฮลงมากระแทกใส่ศาลพระภูมิร้างอย่างรุนแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ โครม ศาลพระภูมิไม้เก่าแก่ถูกบดขยี้อย่างสิ้นเชิง ชิ้นส่วนของศาลแตกกระจายไปทั่ว เศษไม้และชิ้นส่วนของรูปปั้นตายายกระเด็นไปตกในพุ่มไม้ รูปปั้นเจ้าที่ศีรษะหลุดถูกบดขยี้จนแหลกละเอียด เมื่อศาลพระภูมิถูกทำลายจนราบคาบ ทันใดนั้นเอง รถแบ็คโฮก็สตาร์ทติดขึ้นมาทันที เครื่องยนต์คำรามดังกึกก้อง ราวกับว่าบางสิ่งบางอย่าง ได้ออกจากเครื่องจักรแล้ว คนงานทุกคนต่างเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ทุกคนมองไปที่เศษซากของศาลพระภูมิด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุด เอกพลลงมาจากรถแบ็คโฮด้วยใบหน้าที่มีร่องรอยของชัยชนะ แต่ก็มีความเหนื่อยล้าทางจิตใจอย่างเห็นได้ชัด เห็นไหมธงชัย เอกพลพูดอย่างเสียงดัง ไม่มีผีสางเทวดาใด ๆ มีแต่ความเชื่อโง่ๆที่ถูกทำลายด้วยเครื่องจักร แต่ธงชัยกลับมองเอกพลด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสารและหวาดกลัว นายช่างครับ สิ่งที่คุณทำลงไป มันไม่ใช่การชนะหรอกครับ มันคือการประกาศสงครามกับสิ่งที่มองไม่เห็นแล้ว ในคืนนั้น เมื่อทีมงานเดินทางกลับไปที่แคมป์ เสียงเดินของเท้าข้างเดียวก็เริ่มปรากฏขึ้นในความฝันของเอกพล ในฝันเขาเห็นชายคนหนึ่ง ร่างกายผอมแห้ง สวมชุดไทยโบราณ แต่มีขาเพียงข้างเดียว ชายชราคนนั้นจ้องมองมาที่เขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและอาฆาต เจ้าทำลายเรือนของข้า เจ้าทำลายสิ่งที่ข้าเฝ้ารักษามานานนับร้อยปี เสียงของชายชราดังขึ้นในความฝัน เจ้าต้องชดใช้ด้วยความหวาดกลัวจนกว่าเจ้าจะตาย ข้าจะตามอาฆาตเจ้าไปทุกที่ จนกว่าเจ้าจะมาสร้างเรือนให้ข้าใหม่อีกครั้ง เอกพลสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อแตกผลัก เขามองไปรอบๆเต็นท์ด้วยความกลัว แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่า เศษไม้ชิ้นเล็กๆ ชิ้นหนึ่ง ที่เป็นชิ้นส่วนของศาลพระภูมิที่ถูกบดขยี้ได้ปรากฏอยู่บนพื้นเต็นท์ของเขาได้อย่างไรก็ไม่รู้ เอกพลหยิบเศษไม้ชิ้นนั้นขึ้นมาดู มันเป็นชิ้นส่วนที่แตกหักของรูปปั้นตายายที่ศีรษะหลุด เขาโยนมันทิ้งไปอย่างรวดเร็ว แต่เขาก็รู้ดีว่านี่คือของขวัญแห่งความอาฆาตที่วิญญาณเจ้าที่มอบให้เขา และชีวิตของเขา จะไม่มีวันสงบสุขอีกต่อไป
หลังจากเหตุการณ์ทำลายศาลพระภูมิ เอกพลยังคงทำงานต่อไป แต่ชีวิตประจำวันของเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าขนลุก เขาเริ่มมีอาการหวาดระแวงและนอนไม่หลับ ทุกครั้งที่เขากำลังจะหลับ เขาจะได้ยินเสียงเดินของเท้าข้างเดียว ดังวนเวียนอยู่ในหูของเขาเสมอ ตึง แขว ตึง แขว เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากนอกห้อง แต่มันดังอยู่ในหัวของเขา และมันทำให้เขาไม่สามารถมีสมาธิกับการทำงานได้เลยธงชัยพยายามเตือนเอกพลอีกครั้งนายช่าง เรื่องนี้มันไม่ปกติแล้วนะ คุณควรไปทำพิธีขอขมาท่านที่วัด หรือไปหาผู้รู้ช่วยหน่อยเถอะครับ เอกพลยังคงปฏิเสธ ไม่ธงชัย ฉันแค่เครียด มันเป็นแค่ภาพหลอนที่เกิดจากความเครียดเท่านั้น แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเอกพล เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง ขณะที่เอกพลกำลังประชุมงานก่อสร้างในออฟฟิศของเขา จู่ๆไฟฟ้าในห้องประชุมก็ดับลงทันที ทุกคนในห้องต่างตกใจ แต่ทันใดนั้นทุกคนก็เห็นเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นบนผนังห้องที่ว่างเปล่า เงาของชายชราคนหนึ่งที่มีขาเพียงข้างเดียว เงาของเขาเดินไปมารอบๆห้องอย่างช้าๆ ตึง แคว ตึง แคว เงาของชายชราคนนั้นไม่ได้ทำอะไร แต่เพียงแค่เดินไปมาอย่างช้าๆ และเสียงเดินของเท้าข้างเดียวก็ดังชัดเจนอยู่ในความมืดนั้น คนงานทั้งหมดต่างกรีดร้องด้วยความตกใจแล้วรีบวิ่งหนีออกจากห้องประชุมไปอย่างไม่คิดชีวิต แต่เอกพลยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะ เขามองดูเงาที่กำลังเดินไปมาบนผนังด้วยความหวาดกลัวจนตัวแข็งทื่อ เขารู้ดีว่าเงาที่กำลังเดินอยู่นั้นคือ วิญญาณเจ้าที่ที่กำลังตามมาอาฆาตเขา ทันใดนั้นไฟฟ้าในห้องก็กลับมาสว่างขึ้นทันที เงาที่ปรากฏบนผนังก็หายไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนในห้องประชุมกลับมาด้วยสีหน้าซีดเผือด เมื่อกี้มันอะไรกันนะธงชัยถามเอกพลด้วยความตกใจ เอกพลทำได้เพียงส่ายหน้า แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาไม่สามารถแยกแยะได้อีกแล้วว่า สิ่งที่เขาเห็นเป็นความจริงหรือภาพลวงตา ต่อมาในวันนั้น ขณะที่เอกพลกำลังขับรถกลับบ้านตามลำพัง บนถนนที่มืดมิดและเงียบสงบ จู่ๆเขาก็เห็นชายชราคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนน ชายชราคนนั้นสวมชุดไทยโบราณ และมีขาเพียงข้างเดียว เอกพลเบรกอย่างกระทันหัน รถเกือบจะพุ่งชนชายชราคนนั้น แต่ชายชราก็หายไปในพริบตา เอกพลหอบหายใจอย่างแรง หัวใจของเขาสั่นรัว เขามองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นใครเลย เขาคิดว่าเขาคงตาฝาดไปเอง แต่เมื่อเขามองไปที่กระจกมองหลัง เขาก็เห็นใบหน้าของชายชราคนนั้นปรากฏอยู่ในกระจก ใบหน้าของชายชราเต็มไปด้วยริ้วรอยและความโกรธแค้น เขาจ้องมองมาที่เอกพลด้วยสายตาที่อาฆาต เจ้าจะหนีข้าไปไหนได้ ข้าจะอยู่กับเจ้า จนกว่าเจ้าจะชดใช้ เอกพลกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ เขาเหยียบคันเร่งเต็มแรงและขับรถหนีไปอย่างบ้าคลั่ง เขารู้ดีว่าการอาฆาตของวิญญาณเจ้าที่นั้นไม่ได้อยู่แต่ในป่าอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้ติดตามเขามาสู่ชีวิตประจำวันของเขา และมันจะทำลายสติสัมปชัญญะของเขาไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะตาย หรือทำตามความต้องการของมัน
การตามอาฆาตของวิญญาณเจ้าที่ ไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ทำงานหรือบนท้องถนน แต่มันได้คืบคลานเข้าสู่ที่พักอาศัยของเอกพลแล้ว เอกพลอาศัยอยู่ในบ้านเดียวหลังใหญ่ แต่ตอนนี้บ้านของเขาไม่ได้ให้ความรู้สึกปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว ทุกคืนเขาจะถูกรบกวนด้วยเสียงเดินของเท้าข้างเดียว ที่ดังมาจากชั้นบนของบ้าน ตึง แควก ตึง แควก
เสียงนั้นดังวนเวียนอยู่บนเพดานห้องนอนของเขา ทำให้เขาไม่สามารถนอนหลับได้ เอกพลพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย เช่นเสียงท่อน้ำ เสียงการเคลื่อนตัวของโครงสร้างบ้าน แต่เขาก็ไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไปแล้ว คืนหนึ่ง ขณะที่เอกพลกำลังนั่งเฝ้ามองเพดานห้องด้วยความหวาดระแวง จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของเขาที่ดังมาจากมุมมืดของห้อง เอกพล เอกพล เจ้าไม่ยอมสร้างเรือนให้ข้าหรือ เสียงนั้นแหบแห้งและเย็นเหยียบ เอกพลพยายามลุกขึ้นเปิดไฟ แต่ไฟก็ดับลงทันที เขาพยายามเปิดไฟฉายบนโทรศัพท์มือถือ แต่โทรศัพท์ก็ดับไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ เอกพลอยู่ในความมืดมิด เขาได้ยินเสียงเดินของเท้าข้างเดียวที่ดังเข้ามาใกล้ทุกที เสียงนั้นดังมาจากมุมห้อง และกำลังเดินตรงมายังเตียงของเขา ตึง แควก ตึง แควก เอกพลร้องออกมาด้วยความตกใจ เขาพยายามมุดตัวลงใต้ผ้าห่ม แต่ก็ไม่สามารถหลบหนีความกลัวที่กำลังคุกคามเขาได้ ทันใดนั้น เสียงเดินก็หยุดลงข้างเตียงของเขา เอกพลรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นยะเยือกกำลังเป่ารดที่ศีรษะของเขาผ่านผ้าห่ม แล้วเสียงของชายชราก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นเต็มไปด้วยความคับแค้นใจและเรียกร้อง เรือนของข้า เรือนที่เจ้าทำลาย เจ้าต้องชดใช้ด้วยความทุกข์ทรมาน ทุกข์ทรมานเหมือนที่ข้าต้องทนทุกข์อยู่ในป่ามานานนับร้อยปี เอกพลตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริง เขาค่อยๆดึงผ้าห่มออกอย่างช้าๆ และสิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้เลือดในกายของเขาแข็งตัว เขาไม่เห็นร่างของชายชรา แต่เขาเห็นเศษไม้ชิ้นเล็กๆ ที่เป็นส่วนประกอบของศาลพระภูมิที่ถูกบดขยี้ปรากฏอยู่บนพื้นข้างเตียงของเขา และเศษไม้นั้นกำลังสั่นอย่างรุนแรงราวกับมีชีวิต เอกพลกรีดร้องออกมาด้วยความกลัว เขาพุ่งตัวออกจากเตียงแล้ววิ่งหนีออกจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิต เขาหนีออกจากบ้านแล้วขับรถไปหาธงชัยที่แคมป์คนงานกลางดึก เมื่อธงชัยเห็นสภาพของเอกพล เขาก็รู้ทันทีว่า เอกพลไม่สามารถทนต่อการอาฆาตของวิญญาณเจ้าที่ได้อีกต่อไปแล้ว นายช่าง คุณต้องยอมรับความจริงเถอะครับ ธงชัยพูดด้วยความเห็นใจ เราต้องไปทำพิธีขอขมาท่านอย่างถูกต้องแล้ว เอกพลที่สูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองไปจนหมดสิ้นแล้ว พยักหน้าด้วยความสิ้นหวัง เขาตระหนักแล้วว่า การไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับ ไม่ได้หมายความว่าเรื่องลี้ลับจะไม่มีอยู่จริง และตอนนี้ชีวิตของเขากำลังถูกวิญญาณอาฆาตตามมาทำลายอย่างช้าๆ
เอกพลตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของธงชัย พวกเขาทั้งสองคนเดินทางไปยังวัดที่เก่าแก่ที่สุดในพื้นที่ เพื่อขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อจันทร์ พระผู้ชราที่ขึ้นชื่อเรื่องความรู้ในเรื่องภูตผีปีศาจและพิธีกรรมโบราณ เมื่อหลวงพ่อจันทร์ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ท่านก็มีสีหน้าเคร่งเครียดทันที โยมเอกพล โยมได้ทำผิดมหันต์แล้ว ศาลพระภูมินั้นเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณเจ้าที่ที่ทรงอำนาจ ท่านเฝ้ารักษาอาณาเขตนั้นมานานรับร้อยปี และการทำลายศาลของท่านถือเป็นการท้าทายอำนาจสุดๆของท่าน หลวงพ่อจันทร์อธิบายว่า วิญญาณเจ้าที่องค์นี้มีตำนานเป็นอดีตพรานป่าผู้ถูกสาปให้ต้องเฝ้ารักษาอาณาเขตนั้นไปตลอดกาล ซึ่งเป็นสาเหตุที่ท่านมีขาเพียงข้างเดียว และพิธีกรรมที่ท่านต้องการไม่ใช่แค่การขอขมาธรรมดา แต่ต้องการเรือนใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความเคารพอย่างแท้จริง หลวงพ่อจันทร์เห็นแก่ความทุกข์ทรมานของเอกพล ท่านจึงตกลงที่จะทำพิธีขอขมาให้ โดยกำชับว่าพิธีนี้ต้องทำที่จุดเดิมที่ศาลพระภูมิถูกทำลายลงเท่านั้น และต้องเตรียมของบูชาที่ครบถ้วนตามตำราโบราณ เอกพลกับธงชัยเดินทางกลับไปยังป่าลึกที่ศาลพระภูมิเคยตั้งอยู่ พวกเขาทำความสะอาดพื้นที่ และนำเครื่องบูชาทั้งหมดมาจัดวางอย่างเป็นระเบียบ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ แบบจำลองศาลพระภูมิขนาดเล็กที่ทำจากไม้จันหอม ที่เอกพลต้องแกะสลักด้วยมือของเขาเอง เพื่อแสดงความสำนึกผิดและเคารพ หลวงพ่อจันทร์เริ่มต้นพิธีด้วยการสวดมนต์ขอขมาอัญเชิญดวงวิญญาณเจ้าที่มาปรากฏตัว ธงชัยนั่งอยู่ข้างๆด้วยความหวาดกลัว แต่เอกพลกลับรู้สึกสงบอย่างประหลาด เพราะเขารู้ว่าความทุกข์ทรมานของเขาจะสิ้นสุดลงในวันนี้ ขณะที่หลวงพ่อจันทร์สวดมนต์ไปได้ครึ่งทาง อากาศรอบข้างก็เริ่มเย็นลงอย่างกระทันหัน ลมพัดแรงจนต้นไม้รอบข้างสั่นสวอย่างรุนแรง ธูปที่จุดไว้ดับลงทันที
แล้วเสียงหัวเราะที่แหบแห้งและเย็นเยียบก็ดังขึ้นมาจากป่า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของชายชราคนเดียว แต่เป็นเสียงประสานของหลายสิบหลายร้อยเสียงที่เต็มไปด้วยความคับแค้นใจ พิธีขอขมานี้มันไม่พอ เจ้าให้เรือนจำลองแก่ข้า แต่เจ้าทำลายเรือนจริงของข้าไปแล้ว เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปง่ายๆหรือ แล้วร่างของชายชราขาเดียวก็ปรากฏขึ้น ท่านยืนอยู่เหนือแท่นบูชา มองลงมาที่เอกพลด้วยดวงตาที่แดงก่ำและเต็มไปด้วยความอาฆาต หลวงพ่อจันทร์ตกใจอย่างที่สุด ท่านไม่เคยคิดว่าวิญญาณเจ้าที่จะทรงอำนาจและเต็มไปด้วยความอาฆาตได้ถึงเพียงนี้ ท่านเจ้าที่โปรดอภัยให้แก่โยมเอกพลด้วย เขาสำนึกผิดแล้ว หลวงพ่อจันทร์พยายามวิงวอน แต่วิญญาณเจ้าที่กลับหัวเราะเยาะ สำนึกผิดหรือ ไม่ ข้าไม่ต้องการความสำนึกผิด ข้าต้องการวิญญาณของเขา วิญญาณที่ถูกความหวาดกลัวทำลายจนสิ้นซาก วิญญาณเจ้าที่ชี้ไปยังเอกพล แสงสีดำก็พุ่งเข้าใส่ร่างของเอกพลทันที เอกพลกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เขาล้มลงกับพื้น ร่างกายของเขากระตุกอย่างรุนแรง หลวงพ่อจันทร์พยายามสวดมนต์เพื่อขับไล่วิญญาณ แต่ก็ไม่เป็นผล วิญญาณเจ้าที่ไม่ได้ต้องการแค่การชดใช้ แต่ต้องการที่จะทำลายเอกพลด้วยความอาฆาตของตัวเอง พิธีขอขมาของหลวงพ่อจันทร์ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง วิญญาณเจ้าที่ปฏิเสธการให้อภัย และยืนยันที่จะตามอาฆาตเอกพลไปจนกว่าชีวิตจะสิ้นสุด เอกพลถูกนำตัวกลับไปที่โรงพยาบาล ในสภาพที่ร่างกายและจิตใจบอบช้ำอย่างรุนแรง หมอไม่สามารถวินิจฉัยโรคของเขาได้ เอกพลไม่ได้เป็นโรคทางกาย แต่เขากำลังถูกความหวาดกลัวทำลายจากภายใน เขามีอาการหวาดระแวงอย่างรุนแรง เขาได้ยินเสียงเดินของเท้าข้างเดียวตลอดเวลา และไม่สามารถนอนหลับได้เลย ธงชัยเฝ้าดูแลเอกพลอย่างใกล้ชิด เขาตระหนักว่าทางเดียวที่จะช่วยเจ้านายของเขาได้ คือต้องทำตามความต้องการของวิญญาณเจ้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเอกพลออกจากโรงพยาบาล ธงชัยได้นำเขาเดินทางกลับไปยังป่าลึกที่ศาลพระภูมิเคยตั้งอยู่ ธงชัยอธิบายกับเอกพลว่า นายช่าง คุณต้องสร้างศาลพระภูมิให้ท่านใหม่เองทั้งหมด ต้องเป็นศาลจริงๆ ที่ทำจากไม้ที่ดีที่สุด และต้องทำด้วยความเคารพอย่างแท้จริง เอกพลที่ตอนนี้แทบจะไม่มีสติเหลืออยู่แล้ว พยักหน้ารับอย่างว่างเปล่า เขายอมทำตามทุกอย่างที่ธงชัยสั่ง เป็นเวลาหลายเดือน เอกพลใช้ชีวิตอยู่ในป่าลึก ตัดไม้ที่ดีที่สุด เลือกไม้สักทองที่หายากที่สุด และเริ่มแกะสลักศาลพระภูมิใหม่ทั้งหมด เขาทำงานด้วยความเงียบงัน และความเคารพอย่างสุดซึ้ง ทุกรายละเอียดของศาลพระภูมิ ถูกสร้างขึ้นด้วยความประณีตมากกว่าศาลพระภูมิใดในอดีตที่เคยมีมา ขณะที่เอกพล แกะสลักศาลพระภูมิไปเรื่อยๆ อาการหวาดระแวงของเขาก็ค่อยๆ ลดลง เสียงเดินของเท้าข้างเดียวก็ค่อยๆ หายไป ความกลัวในจิตใจของเขาถูกแทนที่ด้วยความสงบ และความเคารพต่อสิ่งที่เขาเคยทำลายไป ในที่สุดศาลพระภูมิหลังใหม่ก็สร้างเสร็จ มันเป็นศาลที่งดงาม วิจิตรบรรจง และเต็มไปด้วยพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ ธงชัยได้จัดพิธีอัญเชิญวิญญาณเจ้าที่กลับมาสถิตในศาลหลังใหม่ โดยมีหลวงพ่อจันทร์เป็นผู้ทำพิธี เมื่อพิธีดำเนินไปถึงจุดสูงสุด ทันใดนั้น ลมก็พัดมาอย่างแผ่วเบา ต่างจากครั้งก่อนที่ไม่รุนแรง แต่เป็นลมที่ให้ความรู้สึกเย็นสบายและสงบ ร่างของชายชราขาเดียวปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ใบหน้าของท่านไม่ได้เต็มไปด้วยความอาฆาตอีกต่อไป แต่กลับมีรอยยิ้มที่อ่อนโยนและพอใจ เจ้าได้สร้างเรือนที่งดงามให้ข้าแล้ว เอกพล เสียงของท่านดังขึ้นอย่างแผ่วเบา ข้าจะให้อภัยเจ้า แต่เจ้าต้องชดใช้ด้วยการเฝ้ารักษาเรือนนี้ไปตลอดชีวิต วิญญาณเจ้าที่ไม่ได้ต้องการวิญญาณของเอกพล แต่ต้องการให้เอกพลกลายเป็นผู้ดูแลศาลแห่งนี้ไปตลอดกาล เอกพลพยักหน้ารับอย่างสงบ เขายอมรับชะตากรรมของตัวเอง เขาได้เรียนรู้แล้วว่า การไม่เคารพในสิ่งที่มองไม่เห็นนำมาซึ่งความทุกข์ทรมานอย่างไร นับตั้งแต่วันนั้น เอกพลก็ไม่ได้กลับไปใช้ชีวิตในเมืองอีกเลย เขาตัดขาดจากโลกภายนอกทั้งหมด และใช้ชีวิตอย่างสันโดษอยู่กลางป่าลึก เขาทำหน้าที่เป็นคนเฝ้าศาล ดูแลศาลพระภูมิที่เขาได้สร้างขึ้นมาใหม่ และทำความสะอาดพื้นที่รอบๆศาลไม่ให้มีเศษซากผุพังใด ๆ เข้ามาใกล้ ทุกคนคิดว่า เอกพลหายสาบสูญไปแล้ว แต่ธงชัยรู้ดีว่าเจ้านายของเขายังมีชีวิตอยู่ และกำลังชดใช้ความผิดของตัวเองอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ในป่าลึกนั้น หากมีใครหลงเข้ามา และพบกับศาลพระภูมิหลังใหม่ที่งดงาม พวกเขาจะเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งเฝ้าศาลอยู่เสมอ และชายชราคนนั้นก็คือ เอกพลนั่นเอง เอกพลไม่ได้จองจำด้วยโซ่ตรวน แต่ถูกจองจำด้วยความสำนึกผิด และความอาฆาตที่เขาไม่สามารถหลบหนีไปได้ตลอดชีวิต
ขอบคุณที่รับชม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ